สวัสดีครับ สบายดีครับ พี่น้องทั้งสองฝั่งไทยลาวครับ มาละ
สวัสดีครับผม
ครับ วันนี้ครับพี่น้องครับ กับบาวตะมาปูพื้นซอยบ่าวนิพนธ์ครับ สำหรับบ่าวเอกกับบ่าวนิพนธ์ก็ดูแลไฟอยู่ทางนั้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็อัปเดตให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่ง พี่น้องหลายคนเพิ่นติดตามการเคลื่อนไหวนะครับ สำหรับช่างวิโรจน์เพิ่นก็ไปเฮ็ดภารกิจอยู่ทางฝั่งโคนนะครับ ไปเอาอุปกรณ์มาต่อเติมนะครับ ต่างคนต่างแบ่งหน้าที่กันนะครับ ผู้หนึ่งก็เฮ็ดหน้าที่หนึ่ง อีกผู้หนึ่งก็เฮ็ดหน้าที่หนึ่งนะครับ แบ่งกันไปคนละหม่องคนละบ่อนนะครับ จึงต่างคนต่างมีหน้าที่นะครับ จึงรวมเป็นอันเดียวกันก็คือความสามัคคีเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ได้พนักงานใหม่ว่าซั่น <laughs> ช่างวิโรจน์ว่าเอาพนักงานใหม่มาฝึกว่าซั่น บ่าวตะคำตากล้านะครับ เพิ่นก็มีน้ำใจที่ออกมาซอยอ้ายซอยซายนะครับ หลังจากที่เพิ่นเสร็จสรรพภารกิจของเพิ่นเนาะ
ครับผม
ครับ เอ้า มื้อนี้บ่าวเอกก็ยิงลองเบิ่งนะครับ สำหรับบ่าวเอกรับผิดชอบทางพุ้น ให้บ่าวตะยิงให้เบิ่ง เอ้า เบิ่งได้นะครับ สำหรับบ่าวตะเพิ่นก็ได้รับหน้าที่ในการรับผิดชอบในด้านนี้นะครับ น้องน้ำ สวัสดีครับน้องน้ำ
สวัสดีครับ
ครับ ผู้ซอยช่างนง ศิษย์โทของช่างโรจน์
ย้ายค่ายแล้ว
ช่างนงเป็นศิษย์เอกแล้ว ช่างน้ำเป็นศิษย์โท บ่าวตะเป็นศิษย์ตรี <laughs> กำลังฝึกฝนวิชาซั่นครับ ช่างโรจน์เพิ่นว่าเพิ่นสิเอามาฝึกว่าซั่น
ผมเป็นช่างตรีอยู่
สำหรับตัวนี้นะครับ ช่างนงเพิ่นก็ดำเนินการไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เพิ่นก็ทำการปูพื้นนะครับ เฮ็ดอัปเดตความเรียบร้อยให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งตั้งแต่เมื่อวานแล้วมันค่ำนะครับ วันนี้ช่างนงเพิ่นไปเก็บรายละเอียดของด้านฝ้านะครับ ด้านฝ้าไปเก็บรายละเอียดนะครับ ด้านสี สำหรับบ่าวเอกก็ดูแลด้านไฟนะครับ ด้านไฟฟ้านะครับเนาะ เป็นหยังคือเดินได้ช้านะครับ สำหรับไฟฟ้า อุปกรณ์เฮาก็ขาดตกบกพร่อง เมื่อวานเฮาก็ได้ไปจัดเตรียมอุปกรณ์มาให้มันครบเซตนะครับ เป็นหยังคือว่าบ่ ลางคนก็ว่า เอ้า คือบ่คำนวณให้มันแล้วเทื่อเดียวนะครับ มันไอเดียเกิดขึ้นอีก มันก็ต้องได้เอามาต่อเติมอีกนะครับ พี่น้องครับ บัดนี้ก็คิดว่าสิสับเสร็จเรียบร้อยนะครับ สับเสร็จเรียบร้อยแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เอาโครงสร้างให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่ง พี่น้องเขาก็ติดตามตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่บ่าวเอกับบ่าวนิพนธ์มาเฮ็ดการเฮ็ดงานซอยกันตั้งแต่แรกนะครับ อัปเดตโครงสร้างให้พี่น้องเขาได้เบิ่งนะครับ ส่วนนี้ก็คืออุปกรณ์ที่เขาจะเตรียมไว้เพื่อที่ใช้ในการมาต่อเติมนะครับ หรือว่าสานต่อบ้านในฝันโคกหนองนา หรือว่ากระท่อมสองแผ่นดินนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้อุปกรณ์ที่เราจะเตรียมไว้ในการแอ้มนอก แอ้มด้านนอก แอ้มด้านใน แล้วก็ในการปูพื้นนะครับ ในการปูพื้นห้อง คืออุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเราเตรียมมาไว้แล้วนะครับ เหลือตั้งแต่เราเสร็จภารกิจเราก็สิดำเนินการและสานต่อนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับเนาะ บ่าวเอก็ดีใจนะครับ ดีใจนำอ้ายนำชายนะครับ ที่สั่วสิมาฮอดจุดๆนี้นะครับ ก็ใส่ทั้งสมอง ใส่ทั้งแฮงนะครับ สั่วสิฝ่าฟันเดินทางมาฮอดนี่ก็ดีใจนำนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวบ่าวนิพนธ์ที่ได้บ้านหลังใหม่นะครับ อันนี้เสาสองเสานี่จะเป็นเสาในด้านของการใส่วงกบของประตูนะครับ เดี๋ยวบ่าวเอสิเอาคร่าวๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ นี่สองเสานี่จะเป็นประตูเข้าบ้านนะครับ เราก็จะแอ้มทั้งเบิด อันนี้เราก็จะปูไม้คือกันนะครับ สำหรับเราก็เดินทางมา เดินเข้ามาปุ๊บ เดี๋ยวสิจำลองเหตุการณ์ให้เบิ่งนะครับเนาะ สำหรับห้องนี้นะครับ จะเป็นห้องโล่งนะครับ ที่พี่น้องเห็นบ่าวเอเหยียบอยู่นี่ นี่พื้นตรงนี้จะเป็นห้องโล่ง สำหรับตรงนี้เพิ่นก็สิแอ้มฝานะครับ แอ้มฝากั้นไว้ กั้นตรงนี้นะครับ กั้นตรงนี้ กั้นตรงที่แขนบ่าวเอถือนะ จะกั้นนะครับ แล้วก็จะกั้นจากตรงนี้ไปจนสุดพุ้นนะครับ กั้น สำหรับพื้นที่ที่เพิ่นกำลังยิงสกรู กำลังปูพื้นอยู่นี่จะเป็นห้องโถงนะครับ ห้องโถงนั่นก็คือนี่ก็สิมีหน้าต่างนะครับ นี่หน้าต่าง ขนาดของหน้าต่างนะครับ หน้าต่างสองบานนะครับ สำหรับห้องโถง นั่นอีกบานหนึ่งนะครับ ซุมนี้เพิ่นก็สิแอ้มนอกแอ้มในตามระบอบ พื้นที่ของห้องโถงก็คือตรงนี้แหละครับ ตรงที่บ่าวตะกำลังปูกับตรงที่บ่าวเอกำลังยืนอยู่นี่ ตามไม้เด้อ พี่น้องเบิ่งตามไม้ ไม้เพิ่นปูไว้จั่งใด นั่นก็คือห้องโถงแม่นบ่ครับ สำหรับห้องนอนก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ เป็นอีกส่วนหนึ่ง ส่วนที่พี่น้องได้เห็นอยู่ตรงนี้ นี่ครับ สำหรับห้องนี้เดี๋ยวสิเข้าไปประตู เหล็กสองตัวนี้ นั่นก็คือประตูนะครับ วงกบจะติดนี่ ติดนี่นะครับ เข้ามาประตูนี่ เข้ามาห้องนี้ปุ๊บ นี่นะครับ ห้องนี้ก็คือห้องของน้องทีแอลนะครับ นี่ จะแอ้มตรงนี้ กั้นห้อง เส้นที่พี่น้องเห็นตั้งอยู่นี่คือ เป็นระบบในการกั้นห้องนะครับ กั้นห้อง พื้นที่ของห้องน้องทีแอลจะอยู่ในบริเวณนี้ครับ นี่ครับ บริเวณนี้ อีกห้องหนึ่งก็คือห้องสำหรับห้องของพ่อของแม่เพิ่นนะครับ ก็คือห้องนี้นะครับ นี่เฮียงกัน กั้นแบ่งห้องเฮียงกันนะครับเนาะ ให้พี่น้องเขาได้จินตนาการภาพไปนำกัน สำหรับเพิ่นก็สิใช้วัสดุอีกอันหนึงนะครับ ในการปูพื้นห้อง สำหรับห้องนี้บัดนี้ประตูห้องน้ำก็สิอยู่นี้บัดนี้ครับ นี่พี่น้องเบิ่ง อันนี้คือใส่วงกบนี่สองอันนี้ นั่นก็คือประตูห้องน้ำ สำหรับเข้ามาห้องน้ำนี่ปุ๊บนี่ โครงสร้างที่เพิ่นเตรียมไว้ถ้าใส่ห้องน้ำ นะครับเนาะ กะอัปเดตความเคลื่อนไหวให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ เป็นช่วงๆ พี่น้องหลายคนเพิ่นก็ติดตามให้กำลังใจ เป็นไงครับบ่าวตะ เป็นไง เคยเฮ็ดบ่ครับนี่
อะไรครับ
เคยเฮ็ดบ่ครับแบบนี้
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรก เอาชัวร์ๆ เด้อบ่าวตะเด้อ แต่ว่าก็บ่าวตะก็ทรงมาตรฐานอยู่ดอก เอา
ยัง
เอา นี่แหละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวเอกก็สิขอรวบรัดขั้นตอน ผมก็สิไปดำเนินการอยู่ฝั่งทางนั้น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ พาไปเบิ่งของส่วนหน้างานที่บ่าวเอกรับผิดชอบนะครับเนาะ กะมันก็ยังบ่ทันได้เข้ารูปเข้ารอยอยู่นะครับ ก็มาลากจากใจแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้อง หลายสิ่งหลายอย่าง สวัสดีครับช่างโหน่งคนหล่อ สวัสดีครับ โอ้ สุดยอดครับช่างโหน่งฝีมือดี คุณภาพสูง ศิษย์เอกช่างวิโรจน์พาเพลินนะครับเนาะ สำหรับห้องนี้ก็บ่าวเอกก็กำลังดำเนินการไฟ เตรียมอุปกรณ์แล้วนะครับ เตรียมอุปกรณ์แล้ว นี่ สิเสร็จแล้วครับ เหลืออีกจุดเดียวนะครับ จุดเดียวใส่ปลั๊กหนึ่ง อีกปลั๊กหนึ่งสำหรับไฟห้องนี้เฮากะเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ถ้าใส่ปลั๊กนั่น ก็เหลือแต่เดินท่อลงมานี่ จะเฮ็ดลูกเล่นตั๊วพี่น้อง ก็สิว่าบ่แล้วเป็นจักเทื่อแม่นบ่ครับ ก็เลยคิดไอเดียได้ ก็เลย อุปกรณ์ซื้อมามันบ่พอ เฮาก็เลยได้แล่นไปเอาอุปกรณ์มาเพิ่มเติมอีกแม่นบ่ครับ นี่ครับ เฮาสิเฮ็ดลูกเล่นสวยงามให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่ง ลางคนเพิ่นกะอันนั้นเนาะครับเนาะ หลายจินตนาการมันแตกต่างกันไปนะครับ อันนี้ทางเจ้าบ้านเพิ่นออกไอเดียแบบนี้นะครับ ก็คือไอเดียของเพิ่นนะครับเนาะ ต้องยอมรับการตัดสินใจของเจ้าบ้านเพิ่นนะครับ ว่าเฮ้ยอยากได้แบบนี้แม่นบ่ครับ หลายคนพี่น้องเพิ่นก็มาแสดงความคิดเห็นแตกต่างกันไป ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชี้แนะแนวทางต่างๆนะครับ อันนี้ก็เหลือปลั๊กสุดท้ายนะครับ ที่สินำปลั๊กลงมาประมาณนี้ เพื่อถ้าใช้งานในการใส่คอมพิวเตอร์หรือว่าใช้งานต่างๆนะครับ สำหรับแอร์ที่เฮาวางสายไฟไว้นะครับ แอร์ก็ยังบ่ได้ติดดอก เฮาก็วางสายไฟไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเพิ่นได้ติดฝาแล้วมันก็สิ สมมุติคืออยากติดทีหลังมันสิได้เจาะปูนเจาะหยังเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เฮาคาดการณ์ไว้เลยว่าเราต้องติดแอร์ ก็เลยวางสายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งห้องด้านในนะครับเนาะ ห้องด้านในนะครับ นี่ สำหรับห้องด้านในกะ เฮาก็ยังบ่ทันได้เก็บรายละเอียดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ทำความสะอาดก็ยังบ่ทันได้เก็บรายละเอียดปานใด นี่เพิ่นก็ทำการติดบัวด้านล่างแล้ว ถ้าเพิ่นเก็บสีเสร็จสรรพเรียบร้อย เพิ่นก็สิติดบัวด้านบนนะครับ ติดบัวด้านบนให้สวยงาม แม่นบ่ครับ นี่ ห้องก็เป็นห้องเดียวครับพี่น้องครับ ห้องเดียว หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ แล้วก็หนึ่งครับ ห้องทำงานนะครับ เป็นแบบอาร์ตดิสนะครับ หรือว่างานปูนเปื่อย งานดิบพี่น้องครับ อันนี้ก็คือไอเดียนะครับ แล้วก็เป็นการตัดสินใจของเจ้าบ้านเพิ่นนะครับ โอ้ สวยงามนะครับ จินตนาการแตกต่างกันไปนะครับเนาะ นี่ด้านใน ขอบคุณพี่น้องซุหม่องซุบ่อนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ เดี๋ยวบ่าวเอกกะสิเอาบรรยากาศให้เบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวสิรวบรัดขั้นตอน รวบรัดผลงาน พี่น้องเฮาจั่งไปอัปเดตนะครับ หลังการที่บ่าวตะนะครับ เพิ่นปูพื้นแล้วนะครับ หลังเวลาผ่านไปแล้ว เดี๋ยวผลงานสิฮอดไส เดี๋ยวพี่น้องก็จั่งตามติดเบิ่งเด้อครับเด้อ
ครับ ม้วนไว้
แล้วแต่คนเนาะ
ครับ
แล้วแต่เทคนิค เพิ่นก็สิว่า เขาพันไว้เพื่อความสวยงาม หนึ่งก็คือเก็บสายไว้ บัดห่าเขาซ่อมแซม
ครับ
ได้ทำการตัดสาย เขาก็สิยืดได้ เขาสิได้ต่ออีก
ครับ ครับ
อันนี้คือเทคนิคบ่าวเอเด้อ
ครับ
พี่น้อง บางคนเพิ่นก็มีเทคนิค
มาท่านผู้ชมมาเบิ่งใกล้ๆ นะครับ
มีเทคนิคที่แตกต่างกันไป นี่ก็แล้วแต่คนเด้อ อันนี้เทคนิคที่ผมใส่นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เพื่อหยัง สมมติเราตัดสั้นเลยบ่
ครับ
ยามซ่อมแซม เขาสิได้ต่ออีกเด้ สมมุติเขาดึงสายบ่ได้ เพราะว่าสายเขาเดินมาส่ำนี้
ครับ
บัดนี้สมมุติเขาตัดหม่องปลายออก เขาก็ยังยืดใช้งานได้ ยืดออกได้นะ
ครับ ครับ
นี่เป็นแล้วแต่คนดอกครับ
ครับ
แต่ผมมักเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ไปบวกปลั๊กใด ไปประกอบต่อปลั๊กอยู่ไสก็ได้ เรียบร้อยแล้ว ตามได้ไปเลยครับ ตัวสุดท้ายแล้ว
ครับ
คือบ่อ่ะ
คือครับ คือ คือ คือ
คืออยู่บ่
คือครับ คือ
คือหยัง
คือมืออาชีพเลย มาตรฐานคัก บ่าวเอ บ่าวเอ ทั้งหมดมีจักหลอดครับ
ทั้งหมดในเฮียนนี่มีเก้าครับ
มีเก้าหลอดเนาะ
ครับ
อ๋อ
อันนี้ลองปลั๊กก่อน
ครับ เรียบร้อยนะครับ ไฟมาเรียบร้อยครบสมบูรณ์ ในการทดลองปลั๊กทุกปลั๊กนะครับ ที่ติดตั้งไว้ ติดต่อมานะครับ โอเค ใช้ได้
โอ้ นายช่างใหญ่มาค่ำๆ ดึกๆ ครับ ช่างวิโรจน์พาเพลิน อันนี้ขั้นตอนไหนครับนี่ ขั้นตอน
นี่ขั้นตอนสุดท้ายครับ อันนี้คือแผ่น ปิดแผ่นสุดท้ายแล้ว
แม่นบ่ครับ
ปิดแผ่นสุดท้ายของมื้อนี้ มืดตึ๊บเลย
โอ้ นายช่างเพิ่นมาตรวจงาน สุดยอด โอ้ ช่างโหน่งสุดยอดเลยครับ
แม่นๆ
ช่างมืออาชีพ ฝีมือละเอียดเรียบร้อย ว่าแท้ได้บ่าวตะมาซอยการซอยงานมื้อนี้ เป็นไงครับบ่าวตะ โอ้ แจ๋ว
ได้อยู่ ได้อยู่
งาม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 
เออ บ่ต้องยิงน็อตก็ได้
แม่นบ่ครับ แต่ว่าก็ยิงไว้ก็ดีเนาะครับเนาะ นี่นะครับพี่น้อง
บัดนี้ฮู้ลายเหล็กบ่บัดนี้ เหล็กมันอยู่ไส
นี่ครับ ตาม
ตามนี้เลย
ตามนี้เลยบ่
แม่นครับ แม่น
ตามนี้มาบ่ได้ครับ
ยิงกลางเดียวก็ได้ครับ ช่างโหน่ง
ยิงหัวกลางได้
ฮะ บ่
บ่ยิงกลาง
เออ กลางกลางเลย บ่ต้องใส่คู่ โอ้ คัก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  ช่างวิโรจน์เป็นไงครับ มาไปพังโคนมาเป็นไงครับ
ยิงเลยบ่หรือยังไง
โอ้ ฝนตกตลอดทางเลยครับ
ครับ
ฝนตกพังโคนแฮงหนักครับ
แม่นบ่ครับ
ฝนตกหนักเลยครับ ทางว่าอำเภอวานอนก็ตก คำตากล้า มีคำตากล้าว่าตกเลยไป มีอำเภอวานอน พังโคนเนี่ยเริ่มหนักเลย
ครับ
เปียกออกงอกเลย
ทางนี้ก็แบ่งงานกันคนละภาคส่วน ผู้ดูแลทางนี้ก็สามช่างครับ ช่างตะ ช่างน้ำ แล้วก็ช่างโหน่ง ดูแลถ่าช่างวิโรจน์ ส่วนบ่าวเอกกับบ่าวนิพนธ์ก็จัดการทางไฟถ่า
โอ้ ไฟเขาก็เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะบวกสายนะครับ คิดว่ามื้อนี้ค่ำซ้ำ ว่าสิบวกให้พี่น้องเขาได้เบิ่ง
ของแม่นมามืดๆ เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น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 ครับ ช่าง
เพิ่นก็สิอำตามเลยติ
ชื่นชม ชื่นชม ชื่นชมทีมงานครับ ค่ำมืดปืดตาแล้ว ปกติเลิก 5 โมงก็คือ 5 โมงเนี่ยเนาะครับ ตามเวลางาน แต่ว่านี่ช่างเพิ่น
6 โมงกว่าแล้ว
6 โมงยังได้ทุ่มแล้วนี่
ทุ่มบ่
สิทุ่มแล้วนี่ ทุ่มหนึ่งแล้วนี่
ทุ่มหนึ่งแล้ว ยังบ่เลิกบ่นั่น
ถามช่างโหน่งว่า อ๋อ ช่างโหน่งคือบ่เลิก เพิ่นว่าเพิ่นอยากให้มันแล้วเป็นอย่างๆ ไป มื้อหน้าสิได้เฮ็ดงานตัวอื่น บ่ซั้นสิบ่ได้มาเฮ็ดตัวนี้ซ้ำ ตอนนี้เขาก็ได้เดินทางมาฮอดแผ่นสุดท้ายแล้วนะครับ แผ่นสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ ให้เป็นศิษย์ได้ครับ ช่างหนุ่ง ทีมช่างหนุ่ง ให้ศิษย์เอกแล้ววะ
แม่นแม่นแม่น
โอ้ คักคักคัก นี่นะครับพี่น้องครับ ทีมงานเฮาร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ บ่าวตะก็มาซอย
เออ
ได้พนักงานใหม่มา
โอ้ นั่นก็น้องนุ่งลูกหลานนี่ล่ะ
ครับ
เมื่อกี้เพิ่นก็ไป ก็มาอยู่โดนๆ มาเทื่อนึง แต่ว่าเพิ่นก็มีภารกิจเนาะ
ครับ
มีภารกิจซอยป้าเพิ่นปลูกนั่นปลูกนี่อยู่สวนอยู่ฟาร์มเพิ่น เออ หลังจากที่ปลูกแล้วเพิ่นก็ได้มาซอย ได้มาซอยแล้วล่ะบาดนี้ มาซอยตลอดแล้วว่าซั่น คุยกันแล้ว
เสียงดังๆ แหน่เด้อพี่น้องครับ เพราะว่าบรรยากาศในการทำงาน โอ้โห ปิดจ็อบแล้วบ่ครับ โอ้ ช่างหนุ่งเป็นไงครับ บอกกับพี่กับน้องข้างในบ่ เป็นไงครับ พี่น้องว่า โอ้ เขามาชื่นชมช่างหนุ่งว่า
โอ้ ฝากได้เพิ่น
ฝีมือดี ผลงานละเอียดเรียบร้อยนะครับ ช่างหนุ่ง ขอบคุณพี่น้องทางบ้านเฮาไงครับ
ช่างหนุ่งเว้าบ่เป็น
โอ้ เว้าบ่ค่อยเก่งเนาะ ครับ เว้าบ่ค่อยเก่ง แต่รักหมดใจเนาะ ช่างหนุ่งเก่งเก่งครับ เก่ง นี่ครับ
ได้กินหยัง ได้กินข้าวหยังเที่ยงครับมื้อนี้
ซุปหน่อไม้ครับ
โอ้
แซ่บ แซ่บ
ของแซ่บเลยตัวนี้
โอ้ ภารกิจสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะครับ สรุปงานมื้อนี้นะครับ ครับ ได้หลายอย่างนะครับเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ครับ ดำเนินการอย่างต่อเนื่องครับพี่น้องครับ ด้วยพลังแห่งความสามัคคี สมัครสมานสามัคคีนะครับ ซอยกันคนละไม้ละมือนะครับ ช่างวิโรจน์ครับ เพิ่งมาถึงก็เลยได้ถ่ายให้เบิ่ง มาถึงค่ำๆ เพิ่นไปทำธุระอยู่ที่พังโคน
ครับผม
ครับ เฮาก็แบ่งงานกันคนละสาขานะครับ บางคนก็เฮ็ดหนึ่ง แบ่งหน้าที่กันแต่ละหม่องแต่ละบ่อนนะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณพี่น้องสู่หม่องสู่บ่อนที่เข้ามาติดตาม เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเฮาทุกคน ครับ ครับเนาะ ช่างวิโรจน์มีหยังอยากฝากกับพี่กับน้องบ่ พี่น้องหลายคนถามว่าช่องช่างวิโรจน์ชื่อว่าอะไร
โอ้
เพิ่นถาม เพิ่นถาม
เอา จังใดก็ขอบคุณเด้อ ขอบคุณแฟนๆ FC บ่าวเอ ทีมงานบ้านนา
ครับ
ฝากช่อง ช่องน้อยๆ ดอก ช่องวิโรจน์ช่องน้อยๆ ติดสอยห้อยตามไปนำแน่ ห้อยแขนไปนำแน่ ช่องลูกหล้าของ เป็นช่องลูกหล้าของทีมงาน YouTube Land
ครับ
ช่องลูกหล้า ชื่อช่องว่าวิโรจน์พาเพลินครับผม
ครับผม
กะเนื้อหาช่องกะสิเกี่ยวกับด้านก่อสร้าง
ครับ
เฮ็ดฝ้าแน่ เฮ็ดโครงหลังคาเหล็ก เฮ็ดทางด้านการช่างนี่เนาะ
ครับ
ก็บางเทื่อบางทีก็ไปสวนไปหยังแน่ สับสน สับ ผสมกันไป
ผสมผสมผสมผสานนะครับเนาะ
ครับ ก็เพื่อเนื้อหาของชื่อช่องเนาะพาเพลิน
ครับ พาเพิ่น
ครับ
มอบทั้งความม่วนความซื่นให้พี่ให้น้อง
ครับผม
มอบทั้งความรู้และสาระฝากพี่ต่อน้องนำนะครับ
ครับผมแมน
สลับกันบ้างเป็นบางโอกาสบางเวลา
ครับครับ
บางเที่ยก็เอาแต่ความพาเพลินให้
ครับ
บางเที่ยก็เอาความรู้ด้านการสร้างความรู้ด้านต่างๆฝากพี่ต่อน้อง
ครับ ครับ
นะครับนำเสนอแบบอีสานบ้านเฮาเนาะ
แม่นครับอีสานเต็มรูปแบบ
นำเสนอแบบกินไอดินของอีสานบ้านเฮา
ครับ ครับ
นะครับ
อาจจะให้พูดไทยก็ยังไม่คล่อง
เว้าพะยะเว้าพะยะฝากพี่น้องนี่ฝากพี่น้อง
พญาฝากพี่น้องอีกบ่
อ้อนพี่น้องเนี่ย
เอาอีกบ่
แม่นครับแม่น
โอ้ยเนาะโอ้ยคิดบ่ทันเลยบ่าวเอเอาบ่าวเอเอาก่อน
บ่เอกก็คิดบ่ทัน
นั่นแหละคันจับจูดจังซี่มันก็บ่นั่นเนาะ
ขึ้นหน้าบ่เอกก็ขึ้นพอแต่เจประสงค์ปวงสร้างกันแล้ว
แม่น
โอ้ดำเนินรายการกับช่างโลดยามใดได้แต่เว้าแต่นัวหัวม่วนครับ
แม่นครับ
ได้แต่ยิ้มได้แต่หัวครับสมกับวิโรจน์พาเพลินจริงๆ นะครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามเส้นทางการเดินทางของเรา
ครับ
ตั้งแต่ก่อนปีใหม่
อื
นะครับบ่าวเอกก็สลับไปมา
ม ครับ
มานี่บ้างนะครับซอยอ้ายก็แยกมีธุระทางบ้านก็กลับไปเคลียร์ธุระทางพุ่นก็กลับมานะครับเพื่อที่จะเร่งมือให้มันเสร็จนะครับเพื่อที่สิเฝ้าเขาลูกเขาร้อยเฝ้าหาเงินมาใช้หนี้ใช้สินตัวเนาะ
อืม ครับ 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 เดี๋ยว
พอได้เหตุการณ์เหตุงาน
เคลียร์ธุระทางบ้านนี่บ้านใดแน่ก่อน
<laughs>
บ้านเดียวหั่นล่ะติ
มีบ้านเดียวหั่นล่ะ ไปซอยเวียกแม่ทางบ้านนะครับต้องเรียนให้พี่น้องได้ทราบพี่น้อง
โอ้ ครับ
ที่เพิ่นติดตามเพิ่นสิรู้ว่าบ่าวเอกเฮ็ดอาชีพเกษตรกร
อื
พ่อแม่เฮ็ดสวนเฮ็ดไร่นะครับ
ม ครับปลูกหมากเล่นปลูกอ้อยเลี้ยงกบเนาะ
ปลูกเล่นปลูกอ้อยปลูกมันครับนั่นคืออาชีพ้เกษตรผสมผสานนะครับซอยพ่อซอยแม่ทางบ้าน
โอ ครับผม อืม
นะครับเนาะ
อันนี้คืออาชีพหลักเนาะ
อาชีพหลักที่ทางบ้านทำอาชีพห้ลักๆคือเกษตรพูดง่ายๆคืออ้อยมัน
โอ ครับ อ้อยมัน
ยางพารา
โอ
พ่อแม่ทางบ้านเฮ็ดอันนี้ครับ
้ โอ
นี่คืออาชีพตั้งแต่เกิดมาเห็นเพิ่นเฮ็ดมาเลย
้ ครับ อื
นี่แหละครับคืออาชีพที่ทางบ้านเฮ็ดช่างโลดเฮ็ดหยังอยู่ทางบ้าน
ม ครับ อยู่ทางบ้านผม
นอกจากสร้างแล้วรับ
นอกจากสร้างแล้วบ่
ครับ
ผมเอ็ดนาเด้
เฮ็ดนา
ครับ
นาก็เฮ็ดครับบ่เอ
เอ็ดนานะเอ็ดนานี่ก็เอ็ดแหน่บ่เอ็ดแหน่เพราะว่าห่าลางเทื่อมีงาน
ครับ
อยู่ต่างจังหวัดจั่งซี้
ครับ
ก็ให้คนอื่นเฮ็ดจั่งซี้นะให้คนมาเช่าหั้นนะ
ครับก็ โอ้แบ่งข้าวขอกินข้าวนำเพิ่นเป็นคือกันบ่เฮ็ดนาปันข้าวกันกิน
ครับแม่นแม่นแม่นคือกันครับ ครับพี่สองน้องหนึ่ง้
นะครับ โอ
ตามปกติ
แม่นๆๆอะพี่น้องหลายคนก็คงสิได้เฮ็ดแบบนี้นะครับก็เอาง่ายๆครับขอบคุณพี่น้องซุหม้องซุบ่อนเด้อนะครับสุดท้ายนี้ก็
ครับ
ขอให้พี่น้องสู้ๆเด้อผู้เฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ทางไกลนะครับพี่น้องสักมื้อหนึ่งคงสิได้กลับมาสัมผัสบรรยากาศอีสานบ้านเฮานะครับการดำเนิน
แม่นเนาะ
รายการของบ่าวเอกก็เอาภาษาอีสานบ้านเฮานี่ล่ะฝากพี่น้องเว้าแบบง่ายๆนะครับเนาะ
อืม ครับ
แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องที่เฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศต่างบ้านต่างเมืองนะครับสักมื้อหนึ่งคงสิได้กลับบ้านเกิดเมืองนอนเฮานะครับสักมื้อหนึ่งคงสิได้มา
แม่น
สร้างรากฐานชีวิตอยู่บ้านเกิดเมืองนอนเฮาเด้อนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
ครับผม
สังโรจน์อยากฝากหยังสุดท้ายบ่ครับ
ผมขอบพระคุณทุกๆ ท่านที่ยังลำดอกแลเหลียว เปรียบดังเกลียวบ่มีหลุด เพราะแฟนๆ บ่ไม้มาก เปรียบใส่ทางก็คือทางดีแล้ว ให้แฟนๆ ได้เที่ยวทอง เปรียบใส่ทองก็คือทองแท้ๆ บ่มีเกศตะกั่วปน สำหรับ
บ่อยากไกลจากหน้าเวลาหังมาไล บ่อยากไกลจากเจ้า เวลานั้นผัดด่วนมา สวัสดีและสบายดีครับ
ครับ